วันนี้นะคะนุกจะพามาชม เอ็กซ์ แอล เอส อีกคันค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าราคาดีมากๆเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และพิเศษสุดๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีโปรแกรมผ่อนพิเศษด้วยค่ะ เพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ารุ่นนี้เขามีอะไรน่าใช้ยังไงบ้างค่ะ และคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายเดือนละ เก้าพัน กว่าหรือเปล่า มาดูกันค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ อันนี้คือเป็นกระจังหน้าเดิมจากของโรงงานนะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยเราจะใช้ตัวคาดกลางนะคะ ที่เป็นสีเทากาไฟแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวกรอบด้านบนด้านล่างเนี่ยเป็นสีดำเงาเข้ามาทั้งหมดค่ะ ด้านในคงความเป็นตะแกรงรังผึ้งเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเนื่องจากอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยของเราอยู่ทางด้านในจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีมากๆค่ะ ไฟหน้าที่ใช้ค่ะจะใช้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูป C-Clamp แบบนี้นั่นเองค่ะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้มาให้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นสะดวกสบายในการใช้งานมากๆค่ะ แถมที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราขับรถกลางวันค่ะ ไฟตัว C ก็ติดให้ด้วยค่ะ เพิ่มเรื่องความปลอดภัยได้อย่างดีเลยค่ะ ไฟตัดหมอกถูกติดตั้งให้เรียบร้อยจากของโรงงานนะคะ จะใช้เป็นตัดหมอกสีเหลืองกันนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวด้านหน้าค่ะ ที่เป็นชุดกันชนด้านหน้ารวมถึงชายเนี่ยจะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมด มีห่วงลากจูงมาให้หนึ่งฝั่งนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายหรือฝั่งคนนั่งกันนั่นเองค่ะ ตัวคิ้วล้อค่ะ จะทำเป็นสีดำแบบนี้เลย ไซส์เนี่ยจะอยู่ประมาณ สาม นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นงานพลาสติกค่ะ อันนี้นะคะของเราค่ะจะใช้เป็นวัสดุที่เป็น เอ บี เอส เข้ามากันนั่นเองค่ะ ตัวผิวเนี่ยจะมีความเหมือนเป็นผิวส้มเล็กๆนะคะ ก็คือมีความขรุขระนั่นเองค่ะ ใช้ในเรื่องของการลดรอยหินค่ะ อย่างเช่นสมมติมีหินดีดหรือโดนกิ่งไม้เนี่ยจะโดนที่ด้านนี้นะคะ ไม่กระเด็นโดนสีตัวรถนั่นเองค่ะ แม็กและยางค่ะ จากโรงงานมาเราใช้ไซส์นี้และเป็นแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ อันนี้คือขนาดไซส์ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ตัวก้านแม็กเนี่ยจะมีสีดำแบบนี้ค่ะ พร้อมตัดกับด้วยสีเทากาไฟแบบนี้เข้ามาให้เป็นแม็กลายใหม่นะ แล้วก็ตัวสเปคของยางค่ะ จะใช้อยู่ที่ด้านนี้เลย สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด กันนั่นเองค่ะ อันนี้คือด้านหน้าได้เป็นดิสและดั่งเป็นดำนะ เพราะว่ายังเน้นในเรื่องของการบรรทุกอยู่นั่นเองค่ะ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิมไม่ต้องยกเพิ่มในอย่างใดนะคะ ขยับมาดูกันค่ะ ทางแก้มข้างอันนี้จะเป็นเกลี้ยงๆเรียบร้อย อันนี้คือรถที่เป็นยูโรห้าหรือปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ ตัวครอบหูกระจกค่ะ รวมถึงมือจับเนี่ยจะทำเป็นสีดำด้านแบบนี้เข้ามาให้ ก็เพิ่มในเรื่องของความดูสปอร์ตเข้าไปนิดนึงดูดุเข้ามาอีกหน่อยนั่นเองค่ะ คิ้วศาสตร์ติดตั้งให้ทั้งสี่ชิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฟิล์มที่ใช้ค่ะ อันนี้สามารถเลือกได้นะคะ ซึ่งมีหลายๆแบรนด์ให้เลือกกันนั่นเองค่ะ ขยับมาดูด้านท้ายกันสักเล็กน้อยค่ะ อันนี้จะมีบาร์เสริมขอบกระบะมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยต้องการติดเพิ่มเติมในเรื่องของตัว roll bar ไม่ว่าจะเป็นเหล็กก็ดีหรือแม้แต่ roll bar ของศูนย์นะคะ ที่เป็นของ Wildtrak หรือ Stormtrak เนี่ยสามารถวางบนบาร์เสริมขอบกระบะแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องเจาะเพิ่มค่ะ ลดในเรื่องของการเกิดสนิมกันนั่นเองค่ะ ไฟท้ายมาก็จะเป็นไฟหลอดแบบนี้ค่ะ แต่ว่าได้ไซส์ขนาดใหญ่เห็นชัดเจนกันนั่นเองค่ะ กันชนท้ายติดตั้งเรียบร้อยค่ะ ใช้เป็นสีดำแบบนี้เข้ามาให้นะคะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนค่ะ รวมถึงกล้องมองหลังก็มีมาให้แล้วนั่นเองค่ะ ไฟเบรกตัวที่สามเราใช้อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ในการเปิดค่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะสบายนะ liner ที่ใช้ค่ะ ปูก็จะเป็นแบบนี้กันเลยนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่ต้องการให้พื้นกระบะเนี่ยเวลาที่เราเปิดลงมาแล้วมีความเบานะคะ ก็สามารถติดในเรื่องของตัวเหล็กผ่อนแรงเพิ่มเติมได้นั่นเองค่ะ แต่ถ้าต้องการให้ฝาท้ายลงแบบ slope หรือช้าๆนะคะ ก็ใส่โช้คเพิ่มเติมกันนั่นเอง เดี๋ยวนุกพาไปดูนะคะว่าพื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ยของเขาเป็นยังไงเชิญค่ะ สำหรับพื้นที่ใช้สอยภายในค่ะ เดี๋ยวนุ๊กให้ดูที่คอนโซลก่อนละกันนะคะ ตัวคอนโซลเนี่ยจะทำเป็นสีดำทั้งหมดแบบนี้มานั่นเองค่ะ ก็จะให้ความดูสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงเนาะ ตัวพวงมาลัยค่ะ ได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยค่ะ มี multifunction ที่พวงมาลัยเข้ามาแล้วค่ะ เวลาใช้งานของพวงมาลัยนะคะ เรายังสามารถปรับเลือกได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดึงเข้าหาตัวดันกลับนะคะ หรือว่าสูงต่ำตรงนี้เลือกได้ทั้งหมดค่ะ จอหลังพวงมาลัยค่ะ เป็นหน้าจอดิจิตอลขนาดไซส์ แปด นิ้วกันมานั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะมีฟังก์ชันในบอกค่ะ ว่าน้ำมันเหลือในถังเท่าไหร่ มีประตูเปิดอยู่หรือเปล่า ทุกอย่างจะมีการแจ้งเตือนทางด้านนี้นั่นเองค่ะ ขยับมาดูที่ตัวจอกลางกันบ้างค่ะ จอกลางของเราจะใช้เป็นหน้าจอสัมผัสหรือทัชสกรีนนะคะ ขนาดจะอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ อันนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ Apple CarPlay Android Auto ได้ รวมถึงดูแผนที่ขึ้นที่หน้าจอแบบนี้ก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในการชาร์จแบตค่ะ เพิ่มพื้นที่สะดวกสบายมากๆค่ะ คอยลงมาด้านล่างนะคะ ที่ชาร์จแบตค่ะ ก็จะมีเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี และ Type C แบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ พอรถที่เป็น Euro ห้า เรียบร้อยนะคะ หรือ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เราจะมีตัวนี้เข้ามาก็คือเป็นตัวปุ่มตัว A Auto Start Stop นั่นเองค่ะ อันนี้ก็ใช้งานง่ายๆนะคะ อย่างเวลาที่เราขับรถอยู่มีการแตะเบรกค่ะ รถก็จะดับนั่นเองค่ะ พอเวลาที่เราปล่อยเบรกนะคะ รถจะติดให้ค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบสามารถปิดได้นะ โหมดการขับขี่ก็เลือกปรับเล่นได้ถึง สี่ โหมดค่ะ แล้วก็มีระบบค่ะ อี เอส พี นะคะ หรือระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถมีมาให้แล้วนั่นเองค่ะ จับคู่มากับเกียร์ที่เป็น หก สปีดคันเกียร์สูงแบบนี้เล่นชิปบวกลบที่ตัวคันเกียร์ได้พร้อมทั้งยังปรับเป็น manual ได้ด้วยค่ะ ตัวเบาะที่ใช้ค่ะ ได้เบาะหนังมาจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ ตัวหนังเนี่ยจะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็ตัดมาด้วยตะเข็บด้ายที่เป็นสีดำแบบนี้นั่นเองค่ะ เบาะสามารถปรับระดับสูงต่ำนะคะ เดินหน้าและถอยหลังได้ตามการใช้งานทั้งหมดค่ะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้มีถุงลมนิรภัยเนี่ยมาให้เราถึง หก ใบค่ะ พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นั่นเองค่ะ ในเรื่องแล้วก็การใช้งานค่ะ มีระบบเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกเข้ามาให้ และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจค่ะลดราคาพิเศษนะเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ คันนี้น่าสนใจมากๆค่ะ รีบจับรีบจองนะคะ ก่อนที่แคมเปญโปรโมชั่นจะหมดนั่นเองค่ะ ถ้าสนใจรถติดต่อสอบถามรายละเอียดกับนุกได้นะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ นุกมีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งมอบรถที่ถึงบ้านที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะกับ เอ็กซ์ แอล เอส คันสีเทาดำวันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ